howlcity เกมมอเตอร์ไซค์ที่บอกเลยครับว่าไม่เหมือนใคร
โลกแห่งการเงินยุคใหม่อุบัติแล้ว cryptocurrency มันคือเหรียญดิจิตอล มันคือเงินยุคใหม่ที่สร้างความมั่งคั่งให้กับตนเองได้ จะสร้างเงินจากหน้าคอมได้อย่างไร จะเป็นเจ้าของบิตคอยน์ได้อย่างไร ถึงเวลาที่คุณจะมีกระเป๋าสตางค์ใบใหม่แล้วหรือยัง Satang Pro Bitkub Binance สมัครเลยใต้คลิปเริ่มต้นได้แล้ววันนี้
สวัสดีครับ อยู่กับผมเต้ NATEE CHALEECHAT นะครับ วันนี้อยู่กับเกม howlcity เรียกว่าเป็นเกมมอเตอร์ไซค์เลย ที่จริงผมเจอเกมนี้มาสักระยะแล้ว แต่ว่าเพิ่งจะมาทำคลิปก็ต้องบอกว่า รู้สึกเสียใจเหมือนกันครับ เพราะว่ามันมีกิจกรรมในส่วนของ whitelist ที่ถ้ามีใครไป stake เหรียญ HOW แล้วจะได้สิทธิ์ลุ้นรับ สิทธิ์ซื้อเหรียญนะครับ เอ้ยซื้อเหรียญขออภัยครับ ซื้อกล่องของเกมนะครับ เป็นสุ่มกล่อง แต่ว่า คือผมยังหาทางเข้าไม่ได้เลยเรื่องของเรื่องก็เลยต้องขออภัยด้วยแล้วผมก็ยังไม่ได้ตามในส่วนของ ช่องทางของเขาพวกโซเชียลของเขาผมก็เลยไม่ได้เห็นต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ก่อนที่ผมจะรีวิวเกมนี้นะครับ ขออนุญาตว่าคำเตือนวิดีโอนี้เป็นการรีวิวเท่านั้น ไม่ได้เป็นการเชิญชวนให้ลงทุนแต่อย่างใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองครับ มาครับ คือต้องบอกว่าตอนเนี้ยตัวเกมอ่ะจะเปิดMarketplace ละเร็วๆนี้เนี่ยที่จริงอ่ะเขาบอกว่าจะเปิดแล้วด้วยซ้ำไปแต่ว่าผมยัง คลิกแล้วยังเข้าไปไม่ได้ <laughs> ไม่แน่ใจว่าทำไมผมยังกดคลิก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 ซื้อไม่ได้ ก็เลยอ่ะคิดว่าคงใกล้จะเปิดแล้วอีกไม่กี่นาที อาจจะเปิด ผมลงคลิปไปแล้วอาจจะเปิดแล้วก็ได้ครับ แต่ว่าตอนนี้ผมอัดคลิปเนี่ยมันยังไม่เปิด อย่างที่บอกครับนี่คือเกม Bicycle ก็คือมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์เลยครับ มอเตอร์ไซค์เลยนะ Make Multiverse Game for everyone เลยโห สุดยอดก็ไม่รู้นะครับว่า dev เป็นของใครอะไรยังไงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันตรงนี้ ซึ่ง dev ที่ผมอยากจะบอกอ่ะคือตัวกล่องกล่องที่จะต้องทำ whitelist ที่มีสิทธิ์ได้อะคือมีโอกาสสุ่ม3ดาว4ดาวแล้วก็5ดาว ซึ่งแบบ เสียดายเสียดายที่ไม่ได้เอามาเล่า แต่ก็ถือว่า ก็ดีในระดับหนึ่งอย่างนั้นผมก็ไม่ได้เสียตังค์ไง <laughs> อ่ะมองในมุมนี้ก็คือเราไม่เสียตังค์นะ อ่ะครับเลื่อนลงมาดูกันดีกว่าครับผม howlcity มันคืออะไรก็คือเกมมอเตอร์ไซค์ครับอย่างที่บอก มันเป็นเกมทรงที่แบบ ขับอยู่ในเมืองเนี่ยนะ เป็นเกมที่มันมอเตอร์ไซค์ขับอยู่ในเมือง เขาบอกว่า cross platform ด้วยนะครับ ตัวเกมสามารถเล่นผ่านแพลตฟอร์มได้หลากหลายเลย เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ผมว่าสำคัญที่roadmap คือไอเดียตอนนี้ผมว่าไอเดียแต่ละเกมแม่งเหมือนเหมือนกัน ไม่ใช่เหมือนกันอย่างนั้นหมายถึงว่ามีไอเดียที่ดีแตกต่างกันในรูปแบบเหมือนกันดีดีทุกคนลองแบบดีทุกคนนะครับผมประมาณนี้Play to earn ครับผู้เล่นสามารถรับในส่วนของ digital asset ได้นะครับผมก็ ระหว่างการเล่นในเกมแล้วก็ในส่วนของ Marketplace มาดูตรงนี้ครับ Marketplace นะครับผม ทุกคนสามารถกดเลือกได้ แต่ว่าผมกดแล้วเนี่ย Marketplace เนี่ยไม่ได้นะครับ มอเตอร์ไซค์นะมอเตอร์ไซค์แต่เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปเล่นเกมนี้ด้วยนะ รอแป๊บหนึ่ง Roadmap ครับตอน Q4 ครับเว็บไซต์แล้วก็เกมนะครับผม ก็คือพูฟเรียบร้อยแล้ว Smart Contract เรียบ น่าจะขึ้นแล้วนะให้ผมเดา แล้วก็ private sale อย่างที่บอกครับตอนนี้ก็เริ่มมีเรื่องนี้แล้วนะครับผมแล้วก็ร้าน ในส่วนของเวอร์ชัน1ผมมองแล้วนะครับผมอาจจะมาในส่วนของ Q1 นะเกมเนี้ยเกมนี้น่าจะเป็น Q1 ปีหน้านะครับผม เพราะว่าตัวเนี้ยผม ผมไม่แน่ใจเว้ยว่าตรง ไอ้ตรงเนี้ย มันหมายถึงว่าเปิดเกมจริงไหม Launch howlcity เวอร์ชัน1 on web มันเหมือนเปิดเกมจริงว่ะ มันพูดไม่ชัด <laughs> ต้องขออภัยด้วยครับ แต่คิดว่าใช่แหละ เมื่อผมคงดูผิดไปแหละ คงจะเปิดภายในปลายปีนี้ครับผมก็ howlcity เวอร์ชัน1 บนเว็บครับ ก็จะสามารถเล่นได้นะทุกคน อ่ะ มา ตอนนี้เขาไม่ได้พูดถึงตัว demo เลย แล้วก็อันนี้เป็น developer ครับ ก็มีมากมายหลายคนนะครับ แต่ว่าไม่ได้เปิดหน้าเปิดตากันให้ทุกคนได้เห็นนะครับ แต่ว่าก็มีชื่อแล้วก็เข้าไปดูในส่วนของ LinkedIn ได้ นี่มี LinkedIn ต่อนะครับ แล้วก็อันนี้ครับผม partner ค่อนข้างเยอะเลย เยอะเลยครับ ไม่น้อยเลย partner เยอะมาก เยอะมาก เยอะมากๆเลย แล้วก็มีส่วนของ audit ด้วยนะครับ ก็ตามไปศึกษากันได้นะครับ ตรงนี้นะครับผม อ่ะ มา อย่างที่บอกครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเล่นเกมดีกว่า ผมว่าเล่นเกมน่าสนใจสุด แต่เดี๋ยว เล่น ขอดูเว็บ white paper ก่อน เพราะว่าส่วนมากผมจะดูส่วนของ tokenomic ก่อนว่าเหรียญเนี่ยมันเป็นยังไง อันนี้เราไม่พูดถึงนะ ก็คือเกมมอเตอร์ไซค์แหละ แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าเล่นยังไง Play to earn มันก็คือเกม Play to earn นะครับ ผมสามารถเล่นแบบ cross platform ได้ โอเค ผ่าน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  มี SWOT ด้วย โอ้โห นึกถึงสมัยตอนผมทำงานบริษัทเกมมาก ผมต้องทำ SWOT เยอะมาก เวลาทำเงี้ย โอ้โห เหนื่อยเลย ผมว่าถ้าคุณทำอย่างนี้ได้ ถ้ามาทรงนี้นะ ผมว่าหนึ่งในนั้นนะต้องมีทีมงานที่เป็น marketing พอสมควรเลยนะ Key Product ครับ เป็น World Class นะครับ Unique NFT RPG แล้วก็เล่นแบบ Play to Earn โอเค นี่ Gaming ผมชอบภาพเลยภาพในเกมอย่างสวยเลย แล้วก็อันนี้เป็นในส่วนของ รูปแบบวงจรของเกมครับว่าอะไรยังไงนะครับผม Overview นะครับอันนี้ โอเค แล้วก็อันนี้ How to play Player มี 2 โหมดนะครับ ที่เขาจะเล่นมี PVE กับ PVP PVE คือสู้กับคอมพิวเตอร์ PVP ก็คือสู้กับคน ด้วยกันเองนี่แหละ Game mode ครับนี่ครับ แยกไว้แล้ว 2 อัน โอเค Reward Pool เขาจะบอกอยู่นะครับว่าให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ สังเกตตรงนี้นะ ให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ นั่นหมายความว่าไม่ได้หมายความว่าที่ 1 แล้วคุณจะได้กี่เหรียญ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 ที่ 2 กี่เหรียญเขาจะให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็ดูจากเปอร์เซ็นต์ที่เหลืออยู่ใน pool นั่นเท่ากับว่าตัวเกมนี้น่าสนใจในระดับหนึ่งเลย คือหลายๆคนจะมองว่าเฮ้ยหมายความว่าไงยิ่ง pool เหลือน้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะได้เหรียญเนี่ยยิ่งน้อยใช่ไหมต้องบอกว่าก็ใช่ ก็ใช่อะแต่ว่าคือมุมเนี่ยมันเป็นเหมือนกับตอนที่เราขุดเหรียญ crypto กันนะครับ ใครเคยขุดเหรียญบิตคอยน์บ้าง ถ้าขุดเมื่อ 10 ปีที่แล้วด้วยคอมพิวเตอร์แบบเดียวกัน มาขุดวันนี้ด้วยคอมพิวเตอร์ตัวเดียวกัน คิดว่าเหรียญที่ได้อันไหนจะได้มากกว่ากัน ก็ต้องเป็นการขุดเมื่อ 10 ปีที่แล้วถูกไหมครับผม เหตุผลเพราะว่าอันนี้สมมตินะ เหตุผลเพราะว่า ถ้าก่อนหน้านี้เหรียญมันเยอะ คุณจะได้รับเป็นส่วนของ reward มันเยอะอยู่แล้ว แล้วพอเหรียญมันน้อยลง reward มันก็จะต้องได้น้อยลงตาม step ไปครับผม น่าจะใช้ในส่วนของไอเดียเดียวกันนะให้อันนี้ให้ผมเดานะครับ เพราะว่าเราไม่ได้คุยอะไรกับใคร แต่ผมเดาว่าน่าจะอารมณ์เดียวกัน คือ reward ยิ่งน้อยโอกาสได้เหรียญยิ่งน้อยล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 ง แต่ถ้าราคาเหรียญมันขึ้น ต่อให้การขุดน้อยลงมันก็ไม่ใช่ปัญหา อันนี้มุมผมทั้งนั้นเลย ทำไมต้องพูดมุมผมตลอดวะ <laughs> กลัวไงกลัวไง กลัวแบบเอ้ยมันต้องเป็นอย่างนี้เว้ยอย่างนั้นเว้ยไม่ได้เว้ยต้องพูดแบบไอเดียตัวเองเท่านั้น อ่ะอันนี้ในส่วนของมอเตอร์ไซค์ครับมีทั้งหมด5แบบนะครับ อันนี้ตามไปดูกัน แล้วก็อันนี้เป็นเลเวลของมอเตอร์ไซค์นะครับ มีสาม สี่สามระดับนะครับ มี common rare mythic แล้วก็มี stat นะครับ มี max speed อะไรต่างๆ นานาเต็มไปหมดเลยนะครับ player สามารถอัปเกรดได้นะครับผม โอเค มีแก๊สด้วยนะครับผมก็ต้องใช้request แก๊ส แก๊สต้องการแก๊สทุกๆ 14.5 นาทีในการเล่นนะครับ โอเค ก็ถือว่าเป็นระบบ burn น้ำมันได้ดีระดับหนึ่งเลยนะ เรียกว่าออกแบบมาได้ดีนะ เกมนี้ถือว่าออกแบบไอเดียมาได้ เกือบครบอะเรียกว่าครบเลย เรียกว่าครบเลยก็ได้นะ ตั้งแต่เหรียญใช่ไหม reward น้อยลงน้อยลงน้อยลง การ burn เอยอะไรเอยผมว่าน่าสนใจอยู่ ไม่ขี้เหร่ไม่ขี้เหร่ในรูปแบบของcycle ของเขาไม่ได้ขี้เหร่เลยสำหรับเกมนี้ Future Release ต้องเป็นอันนี้ผ่านไป อนาคตคืออนาคตเราไม่พูดถึง Play to Earn นะครับ อันนี้เราพูดไปแล้วในสองโหมดปล่อยผ่านไป Mystery Box เมื่อกี้นี้ผมบอกไปแล้วส่วนของ Whitelist ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอมันเปิดเกมอีกทีนึงเดี๋ยวว่ากันได้ ตอนนี้ราคาอยู่ตรงนี้นะครับ ผมกลัวจะเป็นระบบ Oracle จริงๆเลย แม่ เหรียญชื่อว่า HWL นะครับ Play to Earn นะครับ 24 ชั่วโมงปึ๊บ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 ผ่านไป แล้วก็มีผลของการ staking ก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกันทุกเกมนะครับ ตรงนี้ไม่พูดถึงแพลตฟอร์มก็มีหลายแพลตฟอร์ม Marketplace ผ่านไป Marketplace เฮ้ย ผมว่าเกมนี้น่าสนใจว่ะ อันนี้มุมผมอีกแล้วอ่ะ นี่roadmap ครับ ก็ปลายปีนี้อย่างที่บอกครับ น่าจะได้เล่นเกมกันนะครับ ในเฟสแรก ปลายปีนี้ แล้วก็ปีหน้าเดี๋ยวว่ากันใหม่ <laughs> อ่ะ มาดู tokenomics ครับ total อยู่ที่100 ล้านเหรียญนะครับผม ก็มี Public Sale แล้วก็นี้คือแบบแบ่งง่ายๆเลยนะเว้ย คือ มันมีสองอย่าง ถ้าหากว่า ทาง Developer มองว่า Reward กูจะค่อยๆ ลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่แล้วการที่เอาเหรียญออกมาให้ทุกคนขุดคือแบบว่า pay to earn ให้เท่าไหร่ก็ได้ไม่สน เพราะสุดท้ายคุณจะได้ยากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่แล้ว อันนี้มุมผมนะ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ เพราะฉะนั้นนี่คืออะไรที่แบบกูไม่ต้องซีเรียสเลยเกี่ยวกับtokenomics เลย โคตรแจ๋วอะโคตรแจ๋วจริง ๆ เลยนะ ถ้ามาตรงนี้จริง ๆ นะ อันนี้อะไรเนี่ย มีอีกหลายตัวเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว คืออะไรวะ ทำไมมันมีสองแยกสองอันวะ อ๋อ มีอย่างอื่นอีก มีทีมแอบเมื่อกี้เพิ่งชมไปอย่างเดียว เพิ่งชมไปอีกแท้ๆเลยแหม เซ็งเลยPlay to Earn อยู่ที่180ล้านเหรียญนะครับผม เมื่อกี้ผมอุตส่าห์ชมไปโหเซ็งเลย ตรงนี้เป็น tokenomics ของเขานะครับผม นี่เหมือนแยกมาแค่บางส่วนเฉยๆอันนี้โดยรวมนะครับ อยู่ที่540ล้านเหรียญ โอเค นี่ มึงต้องจบ marketing มาจริงๆ เชื่อผม แม่งทำไฟล์แบบนี้คือ marketing ทำไฟล์นะเว้ย จริงๆ มี competition ด้วยนะครับผมก็คือ มีแบบมีเทียบเลยเนี่ย howlcity Death Road Axie Sandbox โอ้โห เรียงเลยปุ๊บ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 ก็ประมาณนี้โชว์ว่าตัวฉันเก่งกว่าขนาดไหนแจ๋วกว่าขนาดไหนประมาณนี้นะครับ <coughs> และนี่เป็นทีมนะครับ ทีมของเขาทีมของเขาโอเค ประมาณนี้มาเรามาดูในส่วนของเกมดีกว่า มันน่าเล่น เอ้าเข้าไม่ได้เหรอ เหรอเข้าไม่ได้เหรอโธ่เอ้ยอ๋อต้องเปลี่ยนโดเมนโอ้โหผม ไม่อยากแก้ว่ะ เยอะเรื่องอะไม่เอา ไม่เอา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 เฮ้ยผมขอโทษด้วยจริงๆที่ผมไม่ได้พาทุกคนไปดูตัวเกมนะครับ ผมจะเปิดวิดีโอให้ดูเป็น ไอ้นี่แล้วกันนะครับ จะได้ไม่เหงา นี่นะโป๊ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบังคับเองชัวร์อย่างนี้บังคับเองได้ด้วยเฮ้ยมึงดีกว่าซีคาว่ะได้บังคับเองด้วยจะได้รู้เลย เฮ้ย เฮ้ยเกมน่ารักอะ เฮ้ยสุดยอดอะ เฮ้ย นี่เรียกเป็น roadmap นะไม่พูดถึงไป แต่ผมชอบอะตัวเกมทำได้ขนาดนี้นี่คือสุดๆเลยนะ โอเค ประมาณนี้ครับผมสำหรับ howlcity นะครับผม โอเค ยังไงก็ต้องขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ ยังไงก็ตามฝากกด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ